มลทินสิ้นพ้องไฟ เป็นบูชาที่แสนยิ่งใหญ่ตามประสงค์ของพระบิดาด้วยเต็มพระทัย จึงขอ องค์พระบิดา โปรดรับบูชาจากดวงใจ ชำระ มลทินสิ้นไป ให้กายใจ ของเราสมเป็นบูชา
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ชำระ มลทินสิ้นไป ให้กายใจ
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสากลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย โปรดชำระล้างความผิดของข้าพเจ้าให้หมดสิ้นไปด้วยเถิดพระเจ้าข้า พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทั้งเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
ข้าแต่พระเจ้าโปรดทอดพระเนตรบรรณาการและคำอธิษฐานภาวนาของพระศาสนาจักร ขอทรงรับของถวายเหล่านี้ และทรงเปลี่ยนให้เป็นอาหารบันดาลความศักดิ์สิทธิ์แก่บรรดาสัตบุรุษยิ่งยิ่งขึ้นด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพเป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลที่จะขอบพระคุณพระองค์ตลอดกาลทุกสถานแห่งหน เพราะพระองค์ทรงบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้รอดพ้นพระองค์มิได้ทรงมีความจำเป็นที่จะต้องรับคำสรรเสริญใดๆกระนั้นก็ดี ยังทรงพระกรุณาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ขอบพระคุณคำสดุดีมิได้เพิ่มพูนพระเกียรติแต่นำพระหรรษทานมาช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้รอดพ้นเดชะพระบารมีพระคริสตเจ้าดังนั้นข้าพเจ้าทั้งหลายร่วมกันถวายพระเกียรติสดุดีพร้อมกับเทพนิกรและบรรดานักบุญเป็นนิจการว่าดังนี้ ศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก พระพระพระองค์ของสี สิริ พึงมี แด่พระองค์ผู้เดียว ผู้เดียวที่เป็นจอมธรรม ศักดิ์สิทธิ์สุทธิพันนานา ทรงฤทธิ์ยิ่งกว่า ยิ่งกว่าจอมทัพทั้งมวล ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระองค์ทรงเป็นผู้ศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงและทรงเป็นบ่อเกิดอันประเสริฐแห่งความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ โปรดทรงพระกรุณาส่งพระจิตเจ้ามาบันดาลให้ปังและเหล้าองุ่นนี้ศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนเป็นพระกายและพระโลหิตของพระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับข้าพเจ้าทั้งหลาย ก่อนที่พระคริสต์เจ้าจะทรงมอบพระองค์เพื่อรับทรมานโดยสมัครพระทัย พระองค์ท่านทรงหยิบปังขอบพระคุณบิออกประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับปังนี้ไปกินให้ทั่วกันนี่เป็นกายของเราที่จะมอบเพื่อท่าน ในทำนองเดียวกันเมื่อการเลี้ยงอาหารค่ำเสร็จแล้วพระองค์ท่านทรงหยิบถ้วยเหล้าองุ่นขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง ประทานแก่บรรดาศิษย์ตรัสว่า รับถ้วยนี้ไปดื่มให้ทั่วกันนี่เป็นถ้วยโลหิตของเราโลหิตแห่งพันธสัญญาใหม่อันยืนยงโลหิตซึ่งจะหลั่งออกเพื่ออภัยบาปสำหรับท่านและมนุษย์ทั้งหลายจงทำการนี้เพื่อระลึกถึงเราเถิด ให้เราประกาศพระธรรมล้ำลึกแห่งความเชื่อ
พระคริสตเจ้าได้สิ้นพระชนม์พระคริสตเจ้าได้ทรงกลับคืนพระชนมาชีพ พระคริสตเจ้าจะเสด็จกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังระลึกถึงการสิ้นพระชนม์และการกลับคืนพระชนมาชีพของพระคริสตเจ้าขอน้อมถวายปังอันบันดาลชีวิตกับถ้วยโลหิตอันบันดาลความรอดนี้แด่พระองค์ขอขอบพระคุณที่ทรงเลือกสรรข้าพเจ้าให้มารับใช้เฉพาะพระพักตร์พระองค์ข้าพเจ้าทั้งหลายกราบวอนขอโปรดให้พระจิตเจ้าทรงรวบรวมทุกคนที่รับพระกายและพระโลหิตของพระคริสตเจ้าแล้วให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน โปรดทรงระลึกถึงพระศาสนาจักรที่แผ่ขยายไปทั่วโลกให้มีความรักสมบูรณ์เป็นหนึ่งเดียวกับองค์สมเด็จพระสันตะปาปาเลโอที่สิบสี่พระสังฆราชอันตนวีระเดชและคณะสงฆ์ด้วยเถิดพระเจ้าข้า ขอพระเจ้าโปรดประทานพระคุณพระพรมายังชาวเราทุกคนที่มา รวมกันสรรเสริญพระเจ้าในเช้าวันนี้ขอให้เต็มเปี่ยมไปด้วยพระหรรษทาน และสิ่งที่เรายังขาดขอพระองค์ประทานให้ อย่างอุดม โปรดทรงระลึกถึงพี่น้องที่ได้หลับไปพร้อมกับหวังจะได้กลับคืนชีพตลอดจนบรรดาผู้ล่วงลับไปแล้วทุกคนโปรดนำบุคคลเหล่านี้เข้าชมพระบารมีด้วยเถิด ในที่สุดโปรดทรงพระกรุณาให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย สมควรมีส่วนในชีวิตนิรันดรกับพระนางมารีพรหมจารีพระชนนีพระเจ้านักบุญโยเซฟพระสดาของพระนางบรรดาอัครสาวกนักบุญทุกท่านบุญญาราศีทั้งแปดองค์แห่งประเทศไทยผู้ปฏิบัติตามพระประสงค์ตลอดมาโปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้าข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ
พระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวัน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญแต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นพยันตรายทั้งสิ้นโปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ทรงพระกรุณาให้พ้นบาป และปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไปขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับบรรดาอัครสาวกว่า เรามอบสันติสุขให้ท่านเราให้สันติสุขของเราแก่ท่านโปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนาจักรของพระองค์และโปรดให้พระศาสนาจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรมตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสต์เจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสต์เจ้าแก่กันและกัน นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลกผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
รักพระองค์สุดล้นใจข้า รักพระองค์สุดใจและกาย จิตใฝ่โหยหา ความรักพระองค์ ทุกวันที่วา จึงเข้ามาน้อมพร้อมร้องวิงวอน ขอพระองค์เมตตา ให้ข้าแสวงหาเพียงน้ำพระทัย ของพระองค์หมดสิ้นใจกายข้าวอนพระองค์ หวังพบองค์ในชีวิตข้า หวัง
ตาวาน
นิรันดร์ จิตใฝ่ฝันหาความรักพระองค์ ทุกวันที่วา จึงเข้ามาน้อมพร้อมร้องวิงวอน ขอพระองค์เมตตา ให้ข้าแสวงหาเพียงน้ำพระทัย ของพระองค์หมดสิ้นใจกายข้าวอนพระองค์ น้อมเชื่อคำพระคริสต์สอนสั่ง หวังมั่นคงจิตใจซื่อตรง เพื่อจะได้พบ ความรักพระองค์ ทุกวันที่วา จึงเข้ามาน้อมพร้อมร้องวิงวอน ขอพระองค์เมตตา ให้ข้าแสวงหาเพียงน้ำพระทัย ของพระองค์หมดสิ้นใจกายข้าวอนพระองค์
ในวันนี้นะครับพี่น้องเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีก็จะมีกิจกรรมยุวธรรมทูตของลูกหลานของเรานะครับ ก็ขอให้พี่น้องได้เป็นอีกเสียงหนึ่งนะครับเมื่อกลับไปบ้านแล้วก็ได้บอกให้ลูกหลานมาร่วมนะครับ มาร่วมค่ายคำสอนยุวธรรมทูตแล้วก็มาร่วมสนุกด้วยกันเพื่อจะได้ปลูกฝังความรู้ให้กับเด็กๆลูกหลานของพวกเรานะครับ ขอเชิญพี่น้องยืนขึ้น ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าข้าพเจ้าทั้งหลายได้รับศีลศักดิ์สิทธิ์แล้วขอกราบวอนพระองค์โปรดให้การรับศีลเป็นประจำบังเกิดผลบันดาลความรอดพ้นมากยิ่งขึ้นด้วยเถิดทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดา และพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงไปในสันติสุขของพระคริสตเจ้าเถิด
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
เราล้วนมีสุขใจ สุขในความรักพระเจ้า พระพรของพระองค์ช่วยเราเข้าใจ ในพระวาจา ไปและเป็นพยาน กล้าหาญอุทิศชีวา ประกาศความรักพระบิดาให้คนทั่วโลกาถวายพร ตั้งใจ รักจริงทุกสิ่งไม่ละทิ้งแนวทางพระธรรม โปรดทรงเพิ่มพระคุณหนุนนำเพื่อทำตามน้ำพระทัย เราล้วนเป็นหนึ่งเดียว กลมเกลียวอยู่ทุกคืนวัน พระกายพระโลหิตผูกพันชีวันอยู่ในพระองค์ เราล้วนเป็นพี่น้อง ปรองดองด้วยรักซื่อตรง หนึ่งเดียวในพระคริสต์มั่นคง มุ่งตรงสู่สวรรค์นิรันดร ตั้งใจ รักจริงทุกสิ่งไม่ละทิ้งแนวทางพระธรรม โปรดทรงเพิ่มพระคุณหนุนนำเพื่อทำตามน้ำพระทัย
โปรดถวายบ้านและครอบครัว ข้าแต่พระเยซูเจ้า โปรดทอดพระเนตรมายังครอบครัวของลูก
ที่ยังมาอ้อนวอน ลูกขอถวายตัวลูกเอง ความยินดี ความทุกข์ยาก
แด่พระองค์อีกครั้ง เพื่อบ้านของลูกจะเป็นเหมือนบ้านของพระองค์
จะเป็นแหล่งความสุข ความบริสุทธิ์ ความรัก และการเสียสละ
โปรดอวยพรลูก ทั้งผู้ที่อยู่ที่นี่หรือที่อื่น โปรดเมตตาคนที่ตายไปแล้วด้วยเถิด โอ้พระแม่มารี
มารดาน่ารักยิ่งของพระเยซูเจ้า พระแม่ของลูก โปรดวิงวอนพระเยซูเจ้า เพื่อครอบครัวของลูก และทุกครอบครัวในโลก ให้พระองค์คุ้มครอง พิทักษ์รักษา ทารก เด็ก เยาวชน และพระกระแสเรียกของพวกเขาด้วย ข้าแต่ท่านนักบุญโยเซฟ องค์พิทักษ์ของพระเยซูเจ้า
และพระแม่มารี
โปรดช่วยเหลือลูกในทุกสิ่งที่จำเป็นเพื่อชีวิต โปรดรักษาบ้านของลูก คนเจ็บป่วย และผู้ที่กำลังจะสิ้นใจ
เราจะได้ร่วมอยู่กับพระเยซู
พร้อมกับพระแม่มารี และท่านตลอดนิรันดร อาเมน
บทภาวนาขอพรพระเจ้า อาศัยคำเสนอวิงวอนของบุญยราศีทั้งแปดองค์แห่งประเทศไทย และขอให้ท่านทั้งแปดได้รับการสถาปนาเป็นนักบุญข้าแต่พระเจ้า
พระองค์ทรงเรียกบุญยราศีทั้งแปดองค์แห่งประเทศไทย ให้มารับใช้พระองค์ ในฐานะพระสงฆ์นักบวชครูคำสอนฆราวาสและเยาวชน ในพันธกิจไถ่กู้โลกให้รอดพ้นของพระเยซูคริสต์เจ้า บุญยราศีทั้งแปดท่านนี้ ได้ตอบสนองการเรียกของพระองค์อย่างซื่อสัตย์ อุทิศตนเพื่อความรอดของเพื่อนมนุษย์อย่างเข้มแข็ง และได้ยืนยันความเชื่อของตน โดยยอมพลีแม้กระทั่งชีวิต ขอให้แบบฉบับของท่าน บันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย เจริญชีวิตคู่ควรกับนามคริสตชน ประกาศยืนยันความเชื่อของตนในชีวิตประจำวัน และขอให้บุญยราศีทั้งแปดองค์แห่งประเทศไทย ได้รับการประกาศเป็นนักบุญในเร็ววัน เพื่อทำให้ความเชื่อของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีความเข้มแข็งมั่นคงยิ่งขึ้น เป็นการเทิดพระเกียรติพระนามของพระองค์ และขอพระองค์โปรดประทานพระพรที่ข้าพเจ้าทั้งหลายประสงค์ จะได้รับผ่านบุญยราศีด้วยเถิด อาเมน
บุญยราศีทั้งแปดองค์แห่งประเทศไทย
ช่วยวิงวอนเถิด
ข้าแต่พระชนนีพระเจ้า
ลูกทั้งหลายหลบภัยมาพึ่งพระแม่ โปรดอย่าเมินเฉยต่อคำวอนขอ ในยามทุกข์ร้อนของลูก แต่โปรดช่วยลูกให้พ้นภัยทั้งสิ้นเสมอเถิด พระมารดาพรหมจารีผู้ทรงได้รับพระพร
ทูตสวรรค์ของพระเจ้า
พระองค์ทรงพระกรุณามอบข้าพเจ้าไว้ในความอารักขาของท่าน โปรดส่องสว่างพิทักษ์รักษา คุ้มครองและนำทางชีวิตข้าพเจ้า ในวันนี้ด้วยเถิด อาเมน
เยซูมารีโยเซฟ
ข้าพเจ้าขอถวายดวงใจสติปัญญาและชีวิตแด่ท่าน เยซูมารีโยเซฟ โปรดทรงช่วยข้าพเจ้าเมื่อใกล้จะตาย เยซูมารีโยเซฟ โปรดทรงช่วยข้าพเจ้า ให้สิ้นใจอย่างราบรื่นในศีลในพรของท่านด้วยเทอญ
พระเยซูคริสต์เจ้าผู้ถูกตรึงกางเขน
ทรงพระเมตตาเทอญ
ราชินีแห่งสันติภาพ
ช่วยวิงวอนเทอญ
นักบุญโยเซฟ
ช่วยวิงวอนเทอญ
นักบุญทั้งหลายของพระเจ้า
ช่วยวิงวอนเทอญ
บุญยราศีทั้งแปดองค์แห่งประเทศไทย
ช่วยวิงวอนเทอญ
อัครเทวดามีคาแอล
ช่วยวิงวอนเทอญ
เดชะพระนามพระ
บิดาและพระบุตรและพระจิตอาเมน
บทพระวรสารนักบุญมัทธิวบทที่สิบสองข้อที่สิบสี่ถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ด เวลานั้นชาวฟาริสีจึงไปชุมนุมปรึกษากันว่าจะกำจัดพระองค์ได้อย่างไร พระเยซูเจ้าทรงทราบเรื่องนี้จึงเสด็จไปจากที่นั่น ผู้คนจำนวนมากติดตามพระองค์ไป พระองค์ทรงรักษาทุกคนให้หายจากโรคแต่ทรงกำชับเขามิให้แพร่งพรายให้ผู้ใดรู้ ทั้งนี้เพื่อให้พระวาจาที่ตรัสทางประกาศกอิสยาห์เป็นความจริงว่า นี่คือผู้รับใช้ที่เราได้เลือกสรรไว้ นี่คือผู้ที่เรารักซึ่งเราโปรดปราน เราจะให้จิตใจของเราแก่เขาและเขา จะประกาศความยุติธรรมแก่นานาชาติ เขาจะไม่ทะเลาะวิวาทและจะไม่ส่งเสียงเอ็ดอึง จะไม่มีใครได้ยินเสียงของเขาตามลานสาธารณะ เขาจะไม่หักต้นอ้อที่ช้ำแล้ว เขาจะไม่ดับไส้ตะเกียงที่ยังริบหรี่อยู่ จนกว่าเขาจะทำให้ความยุติธรรมมีชัยชนะ นานาชาติจะมีความหวังในนามของเขา
ครับสวัสดีครับพี่น้อง บทความวันนี้ก็อยากจะพูดถึงเรื่องของการทิ้งระเบิด อยู่ที่กาซา หลังจากทิ้งมาหลายเดือนแล้วหลายปีแล้วเนี่ย ตอนนี้ มาทิ้งระเบิดใส่วัดของเรา วัดที่มีชื่อว่า เป็นครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ ที่ชาวปาเลสไตน์ เข้าวัด ทุกอาทิตย์ ถือเป็นจุด รวม และเป็นที่ยึดเหนี่ยวแห่งเดียวเพราะว่าทุกอย่างมันกำลังจะเละหมด แต่เสียดายเหลือเกินที่ประเทศอิสราเอลเนี่ย เขาไม่มองเห็นคุณค่าของศาสนาเลย ฉะนั้นเมื่อวานนี้เขาก็ใช้ระเบิดเนี่ยมาทิ้ง <coughs> ลงไปในวัด ครอบครัวศักดิ์สิทธิ์ และผลที่ตามมาก็คือเละหมดเลยครับราบเป็นหน้ากลองเลย เราดูแล้ว มันเป็นการบังอาจเกินไป ที่ ไม่มองคุณค่าของศาสนา ไม่รู้จักพระเป็นเจ้าแล้วก็ยังไม่เกรงใจพระองค์เนี่ย บางทีเขาก็บอกเขารู้จักพระเป็นเจ้าแต่เขาไม่ไม่ยอมรับนับถือคนอื่นว่าเป็นพี่เป็นน้อง